เฮ้ยอยู่ห้องสองว่ะ
เฮ้ยได้อยู่
ได้ห้องสอง
หนึ่ง
สอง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 หนึ่งหนึ่งสองสอง
สอง สองเว้ย
เรา อยู่ห้องอะไรอ่ะ
ห้องสองแล้วนายล่ะอยู่ห้องอะไร
เราห้องหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเราไปเรียนกันละ
บาย
บ๊ายบาย
นายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโค้กพี่
นั่งด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ขอบคุณนะ นายรู้ไหมว่าคนเขาชื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกันนายมาถามดู
เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อเพลง
เราชื่อเอ็นนะ
โอเคยินดีที่รู้จัก
เหมือนกัน
เพื่อนนายเห็นเพื่อนเราไหมในห้องอะที่แบบว่าทรงติ่มๆอะ
เห็น
เดี๋ยวเราไปขโมยบัตรนักเรียนมันเอง
จัดไปเพื่อน
โอเค
หนุ่มมะ ขอได้เปล่าเนี่ย
ไม่ได้
เฮ้ยจะแกล้งเพื่อนทำไม
อะไรขวางอะไร
จะแกล้งเพื่อนทำไม
มันติ่มอ่ะ
เพื่อนไม่ได้ทำอะไรให้สักหน่อยจะมายุ่งกับเพื่อนทำไมล่ะ
เอาก็ตามใจพวกเราอยากแกล้งอ่ะ
จะแกล้งเพื่อนทำไม
เอาจะไปรู้ไหมล่ะหน้ามันอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วทำไมต้องแกล้งเพื่อน
หน้าทรงติ่มเนี่ยโคตรน่าโดนอ่ะ
โอ้ไม่หมดอารมณ์แล้วหมดอารมณ์แล้ว
ถ้าวันหลังไอ้สองคนนั้นมาแกล้งเองอีกเองก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะเองตอบโต้บ้างก็ได้อย่าเงียบ
ไปไหน นี่ก่อน มีตังค์ให้เปล่า20 บาทจะเอาไปกินขนม
ผมไม่มีหรอก
ไม่มีตังค์กินนมเลยวะ
ขอสัก20นะ
อย่า
ทำไม
อะไร
อะไรอะไร
อะไร ยุ่งอะไรถ้าวันนี้เพื่อนไม่มาช่วยนะวันหน้าเจอดีแน่ ไป
อะไร
อะไรเฮ้ยเขียนอะไรเนี่ยโอ้ย
เนี่ยไอ้ก๊อกเจียนในมึง
อะไรโอ้เขียนอะไรไม่ดีไม่ดี
เออ
ผมวาดรูปดีกว่าใครเขาทำงานข้ามนี้
เออ ไม่ได้เก่งอะไรหรอก
จะแกล้งเพื่อนกันทำไม ทำไมชอบมาแกล้งเพื่อน
สนุก
อะไร
แกล้งเพื่อนมันสนุกเหรอ
ใช่
ทำไมไม่อยู่ตัวใครตัวมันจะแกล้งเพื่อนทำไมเพื่อนไปทำอะไรให้
อยู่ตัวเดียวมันน่าเบื่อ
แล้วเพื่อนไปทำอะไรให้ทำไมต้องแกล้งเพื่อน
ไม่ได้ทำเนาะ
ทำไมต้องมาแกล้งเพื่อน
ไม่ได้แกล้ง
แกล้งไหมบอกตอบวันนี้แกล้งไหม
ไม่ได้แกล้งเนาะ
มันจะแกล้งเพื่อนทำไม
ไม่ได้แกล้ง
อยู่ตัวใครตัวมันไปเลย
ก็ได้
ทำไมเองต้องยอมมันทำไมเองไม่สู้มันบ้างเป็นเพื่อนห้องเดียวกันก็ไม่ต้องแปลว่าต้องยอมพวกมันนะ
เราไม่สู้คนอ่ะ
แต่เองก็ต้องสู้มันบ้างเพราะมันมาแกล้งเองตลอดเลยนะ
โอเคได้
อะไรเนี่ย
คุยเรื่องอะไรกันเพื่อนหายไปไหนคนนึง ฮะ
เจออะไร
เพื่อนหายไปไหนคนนึง
เออ
ทำไมไม่รู้
อะไรอะไร
โอ้ยอยากยุ่งอ่ะ
ไปไหน
คนกระเป๋าดิ
ไปไหนอะไร
คนกระเป๋าดิฮะคนกระเป๋าดิ
เอาดูเพื่อนดู ดูเพื่อนนะทำไมเรา อะไร
วะ
โอ้ยเจ็บ
มานี่
อะไร เออเอางั้นเราเอาบัตรไหนก็ได้เนี่ย
อะไร
อะไร
ฮะ
ทำไม
ไม่สนิทเล่น
อะไรนะ
เฮ้ยจับคอเสื้อทำไมเฮ้ยหลายเรื่อง
เฮ้ย อะไรเนี่ยยิ้มอะไรยิ้มอะไรมานี่มานี่
ไปที่กำแพงไป
เป็นอะไรทำไมต้องให้ไอออนมันช่วยตลอดเลยวะเพื่อนอ่ะ
ทำไมแกล้งเราอ่ะ
แกล้งอะไร
เราไม่ได้ฟ้องอ่ะที่นายมาแกล้งเราเอง
ไม่แกล้งเอาอะไรมีอะไรอ่ะมีอะไร
ไม่แกล้ง
ทำไม
เอาเหรอ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แกล้งเพื่อนอีกแล้วเหรอ
ทำไม
รอบนี้ต่อยเพื่อนเลยเหรอยังไม่จบเหรอเดี๋ยวจะฟ้องครูจริงๆแล้วนะ
ฟ้องก่อนฟ้องอะไรมาทำก่อน
ตัวเองนั่นแหละไม่แกล้งเพื่อนเห็นชอบแกล้งแต่เพื่อน
ไม่แกล้งอะไร
เพื่อนเป็นคนซื่อๆเลยแต่จะไปแกล้งตัวเองได้ไง
ชื่ออะไรเนี่ยต่อยปากเหรอ
ชอบหาเรื่องแต่เพื่อน
หาเรื่องอะไร เราเล่นกันเนาะ
เล่นอะไรต่อยเพื่อน
เอาเนี่ยวิธีเล่นทำไมนี้
ใส่ไม่ดี
ทำไม
ดีมากเลยอ่ะ
ฟ้องครูอะไรชื่อครูอะไร
เออชื่ออะไรพูดมา
ไปฟ้องครูนะ
ครูอะไร
ไปเลยไปเลยครับเชิญ
ว่า เขามาฟ้องครู
ไปเลยไป
เอ็งได้เห็นไอเด็กห้องสองที่มันรังแกเพื่อนไหม เหมือนว่าจะมีห้องเราด้วยนะ หรอ แล้วห้องเราอ่ะมันมีคนเจ็บบ้างไหม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะเราก็เพิ่งไปเห็น กับเพื่อนออยห้องสอง
อ๋อ โอเค ทำไมถึงไอเด็กห้องหนึ่งกับเด็กห้องสองทำไมมันต้องรังแกด้วยเนาะ
ครูคะกายกับบอลเขาแกล้งเพื่อนค่ะแล้วก็เพื่อนห้องหนึ่งด้วยค่ะ
อยู่ที่ไหนรู้ไหมคะสองคนอยู่ที่ไหนคะ
เขาอยู่ข้างนอกค่ะ
ไปเรียกมาพบครูหน่อย มีอะไรจะบอกครูไหม
ไม่มีครับ
แล้วไปทำอะไรมา
ไม่ได้ทำครับ
ให้โอกาสพูดแกล้งเพื่อน เพราะอะไรไหนให้เหตุผลครูสิ ฮะ ไม่มีเหตุผลแล้วถ้าเกิด ในทางกลับกันหนูถูกเพื่อนแกล้งบ้างแบบที่หนูทำกับเขาหนูจะรู้สึกยังไง
รู้สึกไม่ชอบ
รู้สึกไม่ชอบและคิดว่าเพื่อนเขาชอบไหม แล้วไปแกล้งเพื่อนที่ไหนบ้าง
ในห้อง กับ ข้างล่าง
ข้างล่าง ทั้งในห้องตัวเองแล้วก็ห้องคนอื่นอีก มันเป็นสิ่งที่ดีไหมเนี่ยที่หนูทำ ไม่ดีแล้วเพื่อนจะชอบไหม ในขณะที่ตัวเองก็ไม่ชอบเหมือนกันเราก็ไม่ได้อยากให้ใครมารังแกเราเหมือนกันถูกต้องไหมลูก เพราะฉะนั้นนะคะทีหลังอย่าทำอีกเข้าใจไหม ไปเรียกเพื่อนมา เดินมานี่ลูกมาตรงนี้ครับ เขาแกล้งหนูบ่อยไหมลูก
บ่อยครับ
บ่อยมากเลยใช่ไหมแล้วหนูชอบไหม
ไม่ชอบครับ
และโกรธเพื่อนไหม
โกรธครับ
โกรธเพื่อนแล้วให้อภัยเพื่อนได้ไหมลูก
ได้ครับ
ให้ได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงครับ ขอโทษเพื่อนพูดดังๆพูดดังๆทีหลังเราจะไม่ทำแล้ว
ขอโทษครับ ไม่ทำแล้วครับ
บอกเพื่อนด้วย
เพื่อนเราสำนึกแล้วเราขอโทษเราไม่ตั้งใจ
ทีหลังอย่าทำเพื่อนอีกโอเค หันมานี่ ปรับความเข้าใจกันแล้วนะ ที่เราก็อย่าทำกับคนอื่น นะเพราะคนอื่นเขาก็คงจะไม่ชอบเช่นเดียวกันจำไว้นะปรับไว้คิดนะลูก นะ ไปได้
สังคมที่แตกต่างทำให้คนแตกต่างกันออกไป ในสังคมของเรานั้นมีทั้งคนดีและไม่ดีปะปนกันไป ก็เหมือนเพื่อนต่างห้องที่พบเจอในแต่ละวันที่ดีและไม่ดีแต่จงจำไว้ แค่เราไม่ได้รอสังคมมาเลือก แต่เราเลือกสังคม